สวัสดีครับทุกคน ทุกคนก็อยู่กับผมกัปตันอีกเช่นเคยครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะพามาปล้นบ้านคนอื่นนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันที่แบบผมเตรียมของมาพร้อมเลยครับผม เตรียมการปล้นโดยเฉพาะ นี่ <laughs> ขวานเต็มแล้วผม กับระเบิด ซี โฟร์ ด้วย หนึ่งลูกผมเอามาใช้ อู้เหมือนว่ามันจะเป็นประตูเหล็กก็ผมไม่สามารถทำลายได้ เอ๊ะ ทำลายได้ครับผม แต่อาจจะใช้ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ เลื่อยครับผม ใช้เลื่อย ระเบิด บุ้ม แล้วผม เข้าไปข้างในเลย ไม่ค่อยมีอะไรมากผมมีอยู่กล่องหนึ่ง เอาเป็นว่าผมจะทุบเลยแล้วกัน ปึ๊ ปึ๊ บึ้ มันต้องโบ๊ะไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่บึ้ นั่นแหละ โอ้ ตรงนั้นเป็นอ่างพิษครับผม เอ้ย อ่างเก็บพิษครับผม ไว้ลบสถานะพิษ โอเคครับผม มันก็มีที่ให้เรียกว่าอะไร ทุบอีกอันหนึ่งครับผม เราสามารถปล้นได้นะ ตรงนี้ ปล้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ปล้นสิ ทุบเลยครับผม ทุบ บอกใครเนี่ย บอกผมนั่นแหละ โอเค ข้างในมีอะไรบ้างผมดูก่อน มีกล่องอยู่สองกล่องนะครับผม ซึ่งไม่รู้กันนะผมว่าเป็นของดีไหม แต่น่าจะของดีแหละ โอ้โห เพียบเลยครับผม สิ่งที่ผมต้องการ โดยเฉพาะทองแดงครับผม หายากมาก ทองแดง ถ้าเกิดเราไปขุดแบบว่าไปขุดเอาเองครับผม ในที่ฟาร์มเหมืองแร่ครับผม เราก็จะได้ทองแดงครับผม แต่อาจจะได้น้อยครับผม ผมไปเอาทองแดงผมได้แค่หกก้อนนะผม ฟาร์ม ฟาร์มแบบเออกะโหลกที่สองกับกะโหลกที่สามผม เออไม่ใช่ อันแรกตอนแรกได้ เออ แมป แมปสองกะโหลกผมได้สองไม่ก็สามผม ส่วนที่เหลือผมก็ได้ ได้สี่หรือไม่ก็ได้ห้าผม แมปที่ แมปที่มันเป็นสามกะโหลกนะ ดูซิผมได้ของอะไรบ้าง การปล้นครั้งนี้ ได้ไม้ครับผม โอ้ แล้วก็ หนังครับผม เออ เรียกว่ารองเท้าผมกันหนาว แต่กันหนาวแค่รองเท้าไม่ได้ผมมันเอาไม่อยู่ ต้องใส่ทั้งชุดเลย ผมต้องเอาปืนไปด้วย เอาไงดี ทิ้งกองยาใหญ่ครับผม โอเค เอาปืนไปด้วยครับผม คงต้องเอาขวานเก็บนะเนี่ย แต่ดูก่อนนะผมมีอะไรให้เก็บบ้าง เออ รองเท้าจำเป็นอยู่ครับผม โอ้โห ตรงนั้นก็ทำลายไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ก็ทำลายไม่ได้ครับผม เพราะมันเป็นแบบของแหลก เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ของแหลก ของเหล็กครับผม มาปล้นสวน สวนผักของเขาก่อนครับผม ไม่ขายเองล่ะ ปล้นเลย เอาบัตรแดง บัตรแดง ยังไงก็ต้องเก็บไว้ครับผม จะเก็บอะไรไว้ จะทิ้งอะไรดี เออ นั่นแหละครับผม ขวาน ไม่ค่อยจำเป็นแล้วล่ะ ผมทำลายหมดแล้ว เหลือแค่ไอ้โลหะครับผม เขาเรียกว่าอะไร เออ เรียกว่ากำแพงโลหะครับผม นั่นแหละ แข็งมากเลย ระเบิดทำอะไรไม่ได้ โอเค จะทิ้งอะไรดี คิดก่อนนะผม ทิ้งยาดีไหม ไม่รู้เหมือนกันนะผม ได้ทิ้งแหละ ทิ้งไว้ก่อนก็ได้ เอา เอ็ม โฟร์ เออ แล้วก็ โอ้โห ไม่มีทางผมที่เราผมจะทำลายตรงไอ้ห้องเหล็กได้อะ บ้านใครเนี่ยยังรวยเลยครับผม ปล้นรถกระบะเก่าๆก่อนนะผม มีอะไรให้ปล้นบ้าง ถ้าจะไม่มีนะเนี่ย จริงด้วยครับผมไม่มีอะไรให้ปล้นเลย รถใครเนี่ยครับผม ผมดูก่อน เออ น่าจะรถเจ้าของบ้านนะผม นี่ เอ้ย มีน้ำมันด้วยครับผม ผมกลับไปที่รถผมก่อน เออ มีรถผมมีอะไรบ้างเนี่ย อืม เอาไอ้กดผิดครับผม โอ้ ปุ่มผมมันขึ้น เออ พูดผิดสีว่ากดถูกแล้วล่ะ เกือบกดผิด โอเค ผมไปที่ท้ายกระบะ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร เออ เขาเรียกว่าท้ายรถแล้วผม เออ ผมพูดผิด เขาเรียกว่าท้ายรถมั้ง น่าจะใช่ครับผม อ้าว ท่านผู้ชมครับ ผมกดผิดอีกแล้ว อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ผิดจริงผมไม่ได้ ไม่ได้พูดผิด ผมเอาน้ำมันเอาไว้ก่อน น้ำมัน อีกรถคันหนึ่งก็มีครับผม ผมต้องดูดครับผม ดูด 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 มา แล้วก็ อ้าว เฮ้ย กดผิดอีกแล้ว ปุ่มมันเล็กครับผม โทรศัพท์มันเล็กไง ต้องเข้าใจด้วยผม โทรศัพท์ผมมันไม่ใช่พวกแท็บเล็ตครับผม ปุ่มมันเล็กนิดเดียว มันก็ต้องกดผิดเป็นธรรมดาครับผม ก็ขอโทษด้วย ดูดน้ำมันเลยครับผม ดูดหมดแล้ว น้ำไม่ น้ำมันไม่เหลือแล้วผม เออ ท้ายกระบะ เอ้ย ท้ายรถครับผม พูดผิด มาครับผม เริ่มปฏิบัติการ เออ ผมต้องทำอะไรต่ออะ ผมจำไม่ค่อยได้ เออ อ๋อ ต้องกลับไปปล้นครับผม ไปเคลียร์ของ ความจำสั้น เออ เอาอะไรเก็บไว้ก่อนดีครับผม คิดไม่ออกครับผม เพราะว่าของมีให้ปล้นเยอะมาก เยอะจนหนักใจ เอาขวานออกครับผม ว่าขวานมันคราฟง่าย และอย่างคือมัน ไม่จำเป็นต้องใช้ครับผม มันจำเป็นอยู่ครับผม มันจำเป็นอยู่ แต่ว่า มันคราฟตรงไหนก็ได้ครับผม หาง่ายอยู่ ผมก็เลยไม่เอาไป เหลืออะไรให้ปล้นอีกไหมเนี่ย คิดก่อนว่าผมว่าผมจะเอาอะไรไปอีก เหลือไปแค่นี้ดีครับผม เออ ผมตัดสินใจแล้วผม ผมจะเอาไปที่เอาไปได้นะ อันไหนจำเป็นก็เอาไปครับผม อันไหนไม่ค่อยจำเป็นก็เอาไป ผมคงเอาไปหมดไม่ได้ครับผม เพราะว่าของมันเยอะมาก โอเคครับผม เออ ดูก่อน เรื่องของ อะไรนะ ผมต้องทำอะไรต่อ ผมน่าจะปล้นเสร็จแล้วผม บายบายครับผม สำหรับชาว Last Day on Earth ทุกท่านนะผม มากันต่อ อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ผมก็ขอลาก่อนนะผม บายบายท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ